สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้า เนาะมาฮอดอัน เยาวราชแล้วเนาะ ฮอดยะหาฮอดออกจากอันอยุธยามาหาเยาวราชแล้วนี่ เนาะ นี่เนาะ คือว่ามาพักโรงแรมอยู่ติดกับเยาวราชนี่แหละเนาะ ติดกับเยาวราชนี่เด้อ นี่ที่ออกไป เลาะถนนคนเดินเยาวราชก่อนเด้อ นี่ออกมาปั๊บจากโรงแรมก็มีโลด แม่น สับปะรด สับปะรดอะไรลับแลเหรอ ภูแล ภูแล อันนี้รังนกรังนกอร่อยอร่อย รังนกรังนก รังนก เด้อท่านผู้ชมเด้อถนน อันเยาวราชเนาะในมื้อวันที่28เนาะเดือน มังกรปี2022เนาะ เนาะ อันนี้แม่น ห้างขายทองหัวเซ็งเฮงเนาะ ห้างขายทองหัวเซ็งเฮง ข้างหน้านี่แม่นโกนเทรดเซ็นเตอร์ โกนเทรดเซ็นเตอร์บัวเนาะ ขายบัวลอย เทรดเซ็นเตอร์ขายบัวลอย แล้วก็ เข้าเลยเข้าเลย แล้ว ซ้ายมือนี่ก็แม่น ห้างทองใบ ทองใบเนาะ ทองใบเอ็กซิง ลาวเตียง ลาวเตียง แล้วก็ห้างขายยาลิมซุงเฮง รอยัล โฮเทลรอยัลไชน่าทาวน์แบงคอก นี่ โรงแรมข้าพเจ้ามาพักอยู่นี่แหละ เนาะนี่ เอาย่างต่อไปต่อไป ข้าปรับบุญหน่อยหนึ่ง อันนี้ขายหยังคนขายหยังอันนี้ บาร์บีคิว บีคิวบาร์บีคิว นี่หูฉลามหูฉลาม นี่หูฉลาม เซ้งหูฉลามนี่ นั่งกินได้สบายสบาย ถ้วยละ300 บาทกะเพราปลา100 บาท ข้าวปลาแห้งผัดหมี่ผัดปู เนาะ100 บาท200 บาท300 บาทเนาะหูสลามนี่เริ่มแต่300 บาทเนาะ สลามเริ่มแต่300 บาท นี่หูฉลาม หูฉลามเริ่มจาก เนาะเริ่มจาก หม้อละ300 บาท500 บาทกระเพาะปลา หม้อละ100 บาท200 บาท300 บาทกับ เพาะปลาผัดแห้ง จานละ300 บาทผัดหมี่ ข้าวผัดปูจานละ100 บาท200 บาท300 บาท เนาะ นี่ ตึกเพิ่นเฮ็ดใหม่เห็นบ่สวยงามเห็นบ่ เฮ็ดใหม่เอาดินจี้เฮ็ด สวยงามหลายเนาะ นี่ ตึกเพิ่นเฮ็ดใหม่อันนี้นะ ต่อมาก็แม่น โยฟิชบอลเนาะ โซเซ็งเฮงเนาะ แล้วก็ ถือว่ามื้อนี้บรรยากาศ มีรถอันนั้นนะหลายสมควรถือว่ารถติดแล้วเนาะ ไปเบิ่งหูฉลามอีกบ่หนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งหูฉลามอีกบ่หนึ่ง เบิ่งหูฉลามอีกบ่หนึ่งนี่นะ เนาะหูฉลามหูฉลาม หูฉลามแซ่บๆหูฉลาม หูฉลาม100 บาท300 บาท500 บาท หูฉลามเฮงดีหูฉลามกระเพาะปลา ผัดหมี่ฮ่องกง100 บาท300 บาท500 บาท นี่เฮงดีเฮงดี ลูกชิ้นปลาเยาวราชลูกชิ้นปลาเยาวราช อร่อยอร่อยลูกชิ้นปลาเยาวราช ลูกชิ้นปลาเยาวราชเด้อนี่นะลูกชิ้นปลานี่ของแซ่บแล้วบ่ นี่นะ บ่ได้กินเด้ลูกชิ้นปลานี่นะ เนาะ อันนี้เพิ่นขายหยังอีกเนาะ ขายหยังอีกขายหยังอีก เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม ไปเบิ่งไป หอยแครงหอยแครง หอยแครง ปูผัดผงกะหรี่อบวุ้นเส้นกรอบอันนี้เป็นธรรมดาธรรมดาไปกินอยู่ทะเลดีกว่า เนาะ นี่เช้า เด้อท่านผู้ชมท่านผู้ชม ไปเบิ่งไปเบิ่งไป ย่างไปย่างไปท่านผู้ชมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเบิ่งไปเด้ออันนี้น่ะไชน่าทาวน์ อยู่กรุงเทพมหานคร
ร้อนมาก
ใจกลางเมืองกรุงเทพเนาะไชน่าทาวน์เนาะเยาวราชเด้อเยาวราชเด้อ ท่านผู้ชมเด้อ เนี่ยเฮงดี หูฉลามซีฟู้ดรสเด็ดก็มีนี่ เนาะ เบิ่งไปเบิ่งไป อันนี้ขายนาฬิกาไซโก้เนาะนาฬิกาเก่าแก่ที่สุด เนาะ เบิ่งไปเบิ่งไป หรือว่าถนนคนเดินเยาวราชถนนคนเดินเยาวราชต่อไปนี่เจ้าน้อยก็เป็น คนขายอาหารเบิดอันเนี้ยเนาะท่านผู้ชม หูสลามหูสลาม อร่อยมากอร่อยมาก เบิ่งไปเบิ่งไป นี่นะท่านผู้ชม นี่นะ ไปเบิ่งไป ไปเบิ่งไป โน่นไปเนาะ เบิ่งไปท่านผู้ชมท่านผู้ชม นี่นะ ถือว่าของแซ่บของแซ่บอยู่นี่เบิด ของแซ่บอาหารจีนอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นอาหารยัง มันอยู่นี่เบิด ฮะ เขาข้ามไปข้ามทางเนี้ยทาง นี้ ไปเบิ่งไปเบิ่งไป ไปเด้อท่านผู้ชมเด้อเบิ่งไปเด้อ ไปเด้อ ไปเบิ่งไป อร่อยมากอร่อยมาก เด้อโรงแรมเด้อโรงแรม โรงแรมที่ข้าพเจ้าได้มาอยู่นี่โรงแรมตัวนี้แหละ Hotel Royal Bangkok Chinatown นี่แหละเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะ ไปเบิ่งไปเบิ่งไป นี่นะ โอ้ สูงสูงสูง สูงสูงท่านผู้ชม ผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไป ไปเบิ่งไปเบิ่งไป ทางยางข้ามทาง ทางท่านผู้ชม ข้ามทางได้สบายสบาย ว่า รถเพิ่นก็จอดให้ข้ามแบบนี้ ถือว่าเพิ่นก็มี อันนั้นสมควรเนาะ นี่ละท่านผู้ชม ว่า ไปไป ท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย ไปเบิ่งไปเบิ่งไป เนาะ ไปเบิ่งไป ไปเบิ่งไป นี่ รถแล่นตลอดแล่นตลอด นะท่านผู้ชมบรรยากาศใน อันเตรียมใส่วันตรุษจีน ในที่ อัน เนาะวันที่อันนั้นน่ะ30 31วันที่1เนาะเห็นบ่ นี่เห็นบ่ ไปเบิ่งไปเบิ่งไป เบิ่งไปเบิ่งไป เดินไปเดินไป แบบนี้นะ เดินไปนี่แหละผลไม้ปากจากประเทศจีนวันนี้ ของแซ่บของแซ่บอันนี้สุดอัน ไชน่าเนาะสุดไชน่า สุดไชน่าตัวนี้ อันนี้จะแม่นผลไม้ไว้ เนาะไว้ตรุษจีนเนาะ มันจะเป็นบัวลอย ไปเบิ่งไปท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งไป เนาะ นั่งยืนกินได้ เนาะตามสบายเนาะท่านผู้ชมเนาะเห็นบ่หั่น หรือว่าอันประเภทนี้ประเภทของหวานหมดแล้วนี่ ของหวานของหวานของหวาน ของหวานของหวานของหวาน เบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งไปของหวานอร่อยมากอร่อยมากนี่นะ เกี๊ยวซ่าเจ้าเก่า เพชรปักกิ่ง โอ้ อันนี้เป็น เพชรปักกิ่ง720 บาท เพชรปักกิ่ง720 บาท Second floor ก็ อันนี้เป็นอะไรนี่เป็นอะไรอันนี้ ก๋วยจับนายเด็ก ไชน่าทาวน์อันนี้ ก๋วยจับนายเอ็ก โอ้ยนี่ล่ะเป็ดปักกิ่ง เป็ดย่างเป็ดย่าง เป็ดย่างขายยังไงเป็ดย่าง เป็ดย่างจานเล็ก700เป็ดย่างเป็ดย่าง บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง จานเล็กจานใหญ่จานเล็กนี่เท่าไหร่
จานเล็ก160
160มีแต่เป็ดใช่ไหมข้าวไม่มีข้าวต้องซื้ออีก อ๋อ
ถ้าอยากได้ข้าวหน้า
เป็นชุดก็น้ำเป็ดก็อย่างนี้ก็แค่
อันนี้เป็นแบบ
เป็ดย่างหมดใช่ไหม
หมูแดง
ไม่หมูแดง เป็ดนั่นแหละอร่อยเดี๋ยว เดินกลับมาทานมี โต๊ะให้นั่งทาน ไม่มีโต๊ะใช่ไหมหรือว่าอะไร เห็นแล้วโอเคโอเคดีมากดีมาก มากเดินไปเดินไป เดินไปท่านผู้ชมท่านผู้ชมมีโต๊ะ ให้นั่งกินเด้อ ข้าวหน้าเป็ดก็ได้ ไชน่าทาวน์ อันนี้เป่าฮื้อเส้น เป่าฮื้อเป่าฮื้อ ผัดหมี่ฮ่องกงกุ้งย่างอบวุ้นเส้น เนาะ ไปเบิ่งไปเบิ่งไป ท่านผู้ชม นี่ล่ะ นี่ล่ะเด้อ เด้อไชน่าทาวน์เด้อไชน่าทาวน์เด้อ เด้อไชน่าทาวน์ ไชน่าทาวน์อยู่กรุงใจกลางกรุงเทพมหานครเด้อไชน่าทาวน์เด้อเยาวราชเด้อเยาวราช นี่ก็แม่นคนกินบ่เลย เนาะ ตอนนี้คนยังบ่หลายเทื่อนี้จักหน่อยแฮงสิหลาย ท่านผู้ชมท่านผู้ชม ไปบุญไป โอ้ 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 ผัด ร้อนร้อนผัดร้อนร้อน หูฉลามน้ำแดง หูฉลามน้ำแดง หูฉลาม น้ำแดงบรันดีโอ้ใส่เหล้า ด้วย หมดแล้วหมดแล้ว นี่รถเมล์ อันนี้รถเมล์อยู่ประเทศไทยได้นี่เด้อรถเมล์รถเมล์ นี่ สลามเยาวราชเด้อบ่ท่านผู้ชม ตอนนี้คนยังบ่ทันหลาย จักหน่อยคนยังสิหลายขึ้นหลายขึ้น เนาะ เบิ่งไปท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไป
เดี๋ยวอยากไปตรงที่มีไฟ น้ำอะไรสั่งได้นะคะผลไม้สดสั่งผลไม้
<laughs>
เจมส์เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายเช้ายายจะเปิดกุญแจไว้ทิ้งไว้ให้หนู
เบิ่งไปท่านผู้ชม อันนี้เยาวราชเด้อเยาวราชเด้อใจกลาง กรุงเทพมหานครเด้อ เด้อ เด้อบ่แม่นอัน เชียงคานเด้อเชียงคานก็คล้ายๆกันมีแต่เชียงคานอยู่แคมน้ำของเนาะ อันนี้แม่นอยู่ใจกลาง เนาะ อันนี้อยู่ใจกลาง ใจกลางเมืองเด้อใจกลางกรุงเทพมหานครเด้อ ท่านผู้ชมเด้อ เดินไปเดินไปเดินไป
ภาพไม่อยู่ไปไปมา ไม่เป็นไรแม่ได้ เบื่อคน accessory เยอะว่ะ ถอยหลังถอยหลัง
ท่านผู้ชมข้าพเจ้าขอหยุด คลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าค่อย เบิ่งใหม่เนาะโอกาสหน้าค่อยเบิ่งใหม่เนาะ